สวัสดีครับพบกับผม JWP นะครับ และอันนี้อันนี้ก็เป็น ไอ ดี รองของผมนะครับ ผมมีทองอยู่แค่ สามร้อย นะครับ จะมาเปิดแพ็คคัพ Selection Manchester United คือใครก็ได้ครับผม เพราะว่าผมเพิ่งจะปั้นทีมนะครับ เปิดเลยครับผม ตัวแรกใครก็ได้ แต่ใจจริงผมก็อยากได้กินวูดนะ เพราะผมไม่เคยได้ตัวนี้มาลองเล่นครับ เบอร์เก้า องโตนี่มาซียาวครับ ผมอยากได้กินวูดนะ ผมยังไม่เคยลองใช้ตัวนี้เลยครับ อ่าตัวที่สองครับ แมนยู ไปแล้ว เบอร์ห้าครับ แม็กไกวครับผม ผมว่าตัวอื่นน่าจะดีกว่าตัวนี้นะ คือผมมองว่ามันมันช้าครับ ใช่มันตัวใหญ่มันแข็งก็จริง แต่ว่ามันช้า มาตัวสุดท้ายของแมนยูครับผม มาแล้วกินวูดกินวูด กินวูดไหม เบอร์สามสิบเก้า สกอตแม็กโทมิเน่ครับ โอเค ทั้ง ไอ ดี หลัก ไอ ดี รองก็ไม่ได้กินวูดเหมือนกันครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ